เพลงเพราะฟังสบายมากมายสาระกับรายการสาระบนเส้นเสียงสวทสตูล
ช่วงแรกของรายการสาระบนเส้นเสียงในวันนี้เป็นข้อมูลความคืบหน้าของการลงพื้นที่ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะคือท่านลงพื้นที่มาในฐานะที่เป็นประธานในคณะกรรมการที่มีการแต่งตั้งขึ้นมานะคะเรียกว่าคณะกรรมการคณะตรวจสอบข้อมูลและข้อเท็จจริงกรณีพิพาทที่ดินเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลนะคะก็ได้มีการลงพื้นที่ล่าสุดโดยที่ทางฝั่งของสตูลก็มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนายชาตรีณถลางแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่อีกหลายส่วนเลยนะคะในกรมที่เกี่ยวข้องอย่างกรมบังคับคดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะกรมธนารักษ์กรมที่ดินมีทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสตูลแล้วก็อื่นๆด้วยก็ลงพื้นที่ในครั้งนี้เนี่ยก็มีกลุ่มชาวบ้านนะคะ จับกลุ่มกันแล้วก็มีการถือป้ายแสดงออกถึงความต้องการของชาวบ้านในประเด็นเรื่องของการเพิกถอนสิทธิที่ดินนะคะพอไปถึงห้องประชุมนะคะ ก็ท่านก็เป็นประธานในการประชุมติดตามความคืบหน้ากรณีนี้ซึ่งจากผลของการประชุมเนี่ยมีการแบ่งออกเป็นประเด็นย่อยอย่างเรื่องของประเด็นข้อพิพาทที่ดินแล้วก็ประเด็นการปิดกั้นทางเดินเข้าออกโรงเรียนบ้านเกาะหลีเป๊ะจากการลงตรวจแนวเขตของกรมธนารักษ์โดยรอบโรงเรียนบ้านเกาะหลีเป๊ะและสถานีอนามัยเกาะหลีเป๊ะพบว่ามีการบุกรุกเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวจริงนะคะเมื่อเทียบแผนที่เดิมจากการสำรวจเมื่อปี 2533 กับปัจจุบันคือปี 2566 ก็พบว่ามีการรุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ธนารักษ์ 5 รายบริเวณโดยรอบพื้นที่โรงเรียนบ้านเกาะหลีเป๊ะ 4 รายแล้วก็สถานีอนามัยเกาะหลีเป๊ะ 1 รายพอช่วงบ่ายของเมื่อวานนะคะคุณครูแสงโสมหันทะเลซึ่งเป็น คุณครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านเกาะหลีเป๊ะปัจจุบันก็รักษาการผอ.โรงเรียนเกาะหลีเป๊ะนะคะ แล้วก็มีท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสตูลนายเสรีพงษ์นฤเดชก็เข้าแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรเกาะหลีเป๊ะแล้วนะคะ โดยพนักงานสอบสวนลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเพื่อสืบสวนสอบสวนหาผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีต่อไปนะคะทีนี้เรื่องของข้อพิพาทปัญหาที่ดินบนเกาะจากการตรวจสอบภาพถ่ายทางอากาศ ก็ได้มีการแจ้งความผู้บุกรุกที่ดินเขตอุทยานของอุทยานแห่งชาติตะรุเตานะคะจำนวน8รายซึ่งทางอุทยานเป็นโจทก์ฟ้องขับไล่ผู้บุกรุกที่ดินอุทยานถ้าหากว่าศาลมีคำสั่งให้ขับไล่หากผู้บุกรุกไม่ออกจากพื้นที่อุทยานนั้นนะคะอุทยานก็จะดำเนินการขอศาลออกหมายบังคับคดีรื้อถอนโดยให้สำนักงานบังคับคดีจังหวัดสตูลปฏิบัติตามคำสั่งศาลต่อไปคณะก็ลงพื้นที่ไปจุดที่ติดตั้งป้ายประกาศให้ผู้บุกรุกออกจากพื้นที่เขตอุทยานนะคะก่อนที่จะ มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนซึ่งลงไปหลายสำนักมากติดตามทำข่าวกันทางฝั่งของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านบอกว่าการลงพื้นที่นั้นถือว่าความคืบหน้ามีมากเลยหลังจากลงพื้นที่ครั้งก่อนหน้านี้คือ 22 มกราคมนะคะจากการตรวจสอบปรากฏว่ามีการบุกรุกหลายจุดส่วนเรื่องของที่ดินก็ จะมีการเกินไปในจุดไหนอย่างไรก็ได้ยืนยันแผนที่ตรงกันแล้วตามมติที่ประชุมใช้แผนที่ภาพถ่ายทางอากาศของกรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วก็ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพร้อมกับส่งข้อมูลทั้งหมดนะคะให้กรมที่ดินโดยที่มีดร.ณัฐพรโตประยูรท่านเป็นที่ปรึกษากระทรวงมหาดไทยจะดำเนินการประสานเพื่อตั้งคณะกรรมการดำเนินการเพิกถอนในส่วนที่เกินที่งอกออกมาส่วนข้อพิพาทที่เป็นประเด็นทำให้เกิดการร้องเรียนจนนำไปสู่เรื่องราวทั้งหมดก็คือการสร้างประตูปิดทางเข้าออกโรงเรียนบ้านเกาะหลีเป๊ะเป็นความรับผิดชอบของกรมธนารักษ์ก็จะเรียกตัวผู้บุกรุกมาดำเนินคดีอาญาเช่นกันนะคะโดยเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่อดีตที่ผ่านมากว่า30ปีคณะทำงานชุดนี้จะใช้เวลาในการดำเนินการไม่นานต้องทำให้เห็นก่อนว่าใครบุกรุกใครเอกสารทุกอย่างก็ว่าไปตามเอกสารหลักฐานสาเหตุของปัญหาถ้าศึกษาดูจะพบว่าเริ่มมาตั้งแต่ประมาณปี 2497 ค่ะจนถึงปัจจุบันนี้ส่วนเรื่องของโรงแรมที่มีการก่อสร้างโดยไม่มีใบอนุญาตกว่า100แห่งบนเกาะที่ไหนไม่มีใบอนุญาตก็ต้องรื้อถอนส่วนเรื่องของลำรางสาธารณะถ้าไม่แก้ไขน้ำก็จะท่วมเกาะเกาะก็จะกลายเป็นเกาะขยะเหม็นไปทั้งเกาะเพราะว่ามันไม่มีทางให้ระบายน้ำนะคะ ตอนนี้พบแล้วว่ามีลำรางสาธารณะอยู่3จุดก็จะได้รื้อถอนจะได้มีทางระบายน้ำถ้าจะแก้ปัญหาเกาะหลีเป๊ะต้องแก้แบบครบวงจรท่านก็ให้สัมภาษณ์ให้ข้อมูลแล้วก็บอกว่ามุ่งเป้าไปในการแก้ปัญหาไปที่ฝ่ายปกครองที่จะต้องจัดการปัญหานี้ให้ได้ถ้าไม่ได้ก็ถือว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
เพลงเพราะฟังสบายมากมายสาระกับรายการสาระบนเส้นเสียงสวทสตูล